แผ่นดินให้โอกาสใหม่เสมอ แผ่นดินไม่เคยปฏิเสธโอกาสใดๆ ที่หล่นลงมา ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์เล็กๆ หรือเมล็ดพันธุ์ใหญ่โต เมื่อเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ตกลงมาสู่พื้นดิน เธอไม่เพียงแค่รับไว้เฉยๆ แต่ยังโอบอุ้มด้วยความอบอุ่น และความอุดมสมบูรณ์ แผ่นดินให้โอกาสใหม่เสมอ แม้ว่าเมล็ดพันธุ์นั้นจะไม่สมบูรณ์หรือเคยล้มเหลวมาก่อน นี่คือบทเรียนที่แผ่นดินสอนเราในชีวิตจริง ไม่ว่าคุณจะเคยล้มเหลวหรือผิดหวังมากแค่ไหน ก็ยังมีโอกาสเสมอที่จะเริ่มต้นใหม่ เพียงแค่เรากล้าที่จะวางใจและเปิดใจรับโอกาสนั้น เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่กล้าฝังตัวลงในพื้นดิน และเติบโตขึ้นสู่แสงสว่างอย่างมั่นคง แผ่นดินยังสอนให้เรารู้จักความอดทน เพราะการเติบโตของเมล็ดพันธุ์ต้องใช้เวลา ไม่ใช่ทุกอย่างจะสำเร็จในชั่วข้ามคืน แต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้และยังคงรดน้ำใจตัวเองด้วยความหวัง วันหนึ่งเราจะเห็นผลลัพธ์ที่งดงาม ดังนั้นอย่ากลัวที่จะล้มเหลว อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะแผ่นดินยังคงรอรับเราเสมอ พร้อมมอบโอกาสและการเติบโตใหม่ๆ ให้กับชีวิตที่กล้าฝันและลงมือทำ เรียนรู้ที่จะอยู่ เรียนรู้ที่จะตาย สวัสดี